ใจ ใจ
นี่ เอฟ ซี ดู ครับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่
โอ้ยเยี่ยม
ช่อง YouTube เอกดำซิงครับ ร้องไห้อีกแล้วนี่
มา ใส่เครื่องเยอะๆ
วันนี้จะสโนสโน สโน
สนุก
สโนไหนวะ เสนอเมนูครับ น้ำพริก จานชูบอกว่ากินเนื้อหลายวันแล้ว
เมื่อวานนี้ได้สี่สิบเก้า
ใช่ไหม
ได้ลงได้ลงไปเลย ส่วนน้อง ชั่วโมงเดียวลงเลยบอกนี่
เอ้เป็นตั้งไหน
ใจบอ
ตอนนี้ก็ กำลังจะทำน้ำพริกปลาทูครับ โอ้หุงข้าวแล้ว ดูน้ำเดือด
ต้องยกไปรินเนี่ยตักออกเลยแล้ว
ตักออกเลยนะ
แม่รินเราจะยกยังไง
นั่นพี่น้อง บอกแล้วให้พูดดักให้พูดดัก ใครเคยกินน้ำข้าวซาวมั่ง
เออเด็กน้อยใช้น้ำตาลหน่อยต้นเช้า
ใช่ไหม ผมไม่เคยดิ
ผมไม่น้อยนะครับ
มันรู้อยู่เท่าแขนพุ่น
ตกเค็มนี่วะหุ่นอย่างงี้ ไม่ใช่ ใช่แต่ใครหรอก
อืม เอาแต่ละทีต้องเอาไข่ยัดไปพร้อมพุ่นนะ
มึงสิเบิงบอ เบิงบอ
เมื่อไหร่นะคันเปิดเปิด
เฮ้ยไปดูกันสองคนเลย
อืม
เฮ้ยทำไมคนเยอะแยะเปิดนี่แหละ
เอออายทำไมเจ้า
ของสงวน
ซึ่งมันลิขสิทธิ์
ท่านเมียบอกจะให้กลับบ้านบอก
พูดถึงบ้านอีกแล้ว คิดจะได้ได้
นอกจากซีปลเมียแล้วคนอื่นไม่มีสิทธิ์ดู
อืม
เขาซื้อมาลิขสิทธิ์
จดเลขสิทธิ์ไว้ทำไมโต จะจดไว้ทำไม
หวน
ไว้จดไว้ทำไม โอ้ยเอาเลยหิวข้าว
หิวเหล้าหรือหิวข้าว
หิวเหล้า
หิวแล้วเออเสียดาย
ไป
หิวข้าว
ว่า
หรือทันเล้า เรียนไหนวะ
เนี่ยนะเปิดทอง
อยู่
มาเผื่อดิ
โอ้แกทีละกีบกันได้ดอก ว่ะ
ไม่ทันใจวัยรุ่น
อือหือปันว่าจะปาดเข่าน้องหัวหน้า <laughs> ดูว่า
เนี่ยพวกเกาหลีมันผ่าครึ่งทุก ปีบอกปีบอก
เนาะ
มันใช่ไหมไม่เชื่อหรอกบ้านมันกับบ้านเราเนี่ยเหมือนกัน
ใช่ไหม
อืม
บีบอกยังไง จ้วอย่างเงี้ยนะ
นะบอกแล้วไม่เชื่อแล้ว มันไม่ออกหรอกแต่ว่าเขามันออกเสีย
แต่มันก็ นี่อยู่
อันนี้มันเหี่ยวแล้วเนาะ
คั่วป่ะพี่ คั่ว
ทอด
ทอดเลย คั่วน้ำมัน
ทานน้ำพริกปลาทูแบบ สูตรแปดแปดสามหก
<laughs> สุดสิบแปดสิบแปดสามหก
เดี๋ยวสิบแปดสิบแปดสามหกถ้าสิบแปดสามแปดนี้ตายตาย
นน
ตายยกวง
มือสั่น เอ้ยมันออกจริงเลยครับ
มันออกเป็นบางเม็ดนะ
พริก ใส่เยอะ
พริกอีก
มันหมดแล้วจะพริกอีกนะอีก
นู่นไงในถุงไงพริกสดอันนั้นสดของแท้สดจากต้น พริกเขียวเด้อ
เขียวเขียว
นี่ผักก็มีนะ ลวกลวก ต้องลวกหรอก
อืม
แบบใดเนาะ
สุดไหนวะ
ล้างไปเลยเรา
อีก
เอาถั่วล้างเลย
อีกบอกว่าให้ลวกอีกว่าไม่ให้ลวก
กินแค่ได้บ่ได้ฟันแตกแล้วพี่
ประกัน
อืม
เออแต่ว่าไอ้ช่อใหญ่เขามีแล้วแต่ไม่เก็บ <laughs> เก็บไว้ต้นเล็ก
บ่มักนะ
ดี
พี่อันไปเอาต้องไปล้างกันนะมันเป็นเพี้ย
ดีนะสตาทัน
ไม่
พี่เชื่อผมดิ
พี่ล้างหมดไหมถั่ว
ทำไม
มันเป็นเพี้ยต้นมันเป็นเพี้ย
ล้าง
ใช่ไหมนั่นเป็นจุดดำ
<laughs> ล้างหมดไหมพี่
สายป่วน
ตำแบบเผ็ดๆแต่ไม่ใส่พริกก็พี่
เอ้าสุดใด เออดีนะตาม ตามอะไรนะ
ตำแบบเผ็ดๆแต่ไม่ใส่พริกก็พี่
อืมพี่ลาวบอกตามเผ็ดๆไม่ต้องใส่พริกนะ
เฮ็ดเค็มด้วยเขากินจางบ่ได้
ดับมาแต่ไพรนะโอ้โห
เค็มให้ไปกินจางบ่ได้จางว่า
เจอป่วนนี่เชฟปวดหัวเลย <laughs> เอาใจไม่ถูกเลยใช่ไหม
ดีแล้วอยู่แค่นี้
ฮะ
สบายใจ
สบายหู
สบายหู
จะอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะ อยู่คนเดียวแหละนั่งของเขาเลย
ใช่ไหม
เอานี่ด้วย เผื่อได้กินอร่อยเหมือนกัน
นี่ครับผักเต็ม เต็มไหเลย
ก็มือมือมือเด็ด
โอ้ไม่มีใครแก้มุกให้กัน
กินผักบำรุง ร่างกาย
กินเหล้าบำรุงสายตา
อืม
เสียตาหวานอย่างนี้เลย
แม่นปะ
กินยาบ้าบำรุงความขยัน
ยันขี้ ขยันพูดนะนี่
ขยันบ่น
โอ้ยนั่นเรียบร้อย
พริกพริกพริกหมดแล้วหมดแล้ว
เออเดี๋ยวเราไปสั่งของที่ไหน
หมดแล้วดิ
ลังปุ้ยเอง
ไหนพี่คาร์บอยมาแล้ว
โอ้โหแค่สองอันมันเน่าท่ะ
มันเอา
เน่ากินได้ หายอดกิน
หายอดกินแล้วนะมันมือ
อืมหายก็อดกินตัวละ
แม่น จังวาอยู่
จังวากอบ
จังวาอยู่
จังวากอบ
จังหวะคืออะไร
จังหวะคือจังหวะ
เขาว่าปลาซิว
ไม่ใช่แตรเรา พูดอย่างนี้
บ้านมันขาย
มันเสี่ยง
หึเสียงอะไร ตุบตับ ตุบตับอยู่
จังวาอยู่จังวาอยู่
กอบกอบ
จังหวะและจังหวะคือปลาซิว
สุกยัง
ยัง
วันนี้ผู้รหัส
ตึงเตอะตึง
ไม่สุกด้วย
ผมก็ไม่ได้พูดกับพี่นะ พี่ถามว่าสุกอย่าง วันนี้วันพฤหัสนะ
คุย
<laughs>
คุย
อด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  ง่าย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 
อืม
อู้ถั่วเยอะเลยว่ะ
ตู้ลงตู้เลย อุ้ยแกงอะไรแกงอะไร
กับข้าวเยอะแยะเลยเสียบอยไปเอาข้าว
นี่
ทอดไข่ไหมเออเนี่ย
เออเสียบอยไปเอาข้าวอ่ะ
อุ้ย
ไม่เอาไม่ไม่ไม่นะ
อืม
เจ้าอย่าเดินที่เล่นมือแต่โทรศัพท์
เอาไปดู
ด่าใครพี่
ไม่ นี่ถุง เขย่าเขย่า ฮะ นี่ถามพี่อีกแล้ว พี่ไม่รู้ ฮะ เอาเมื่อวานไม่ได้ถามแกนี่ น่า น่าจะไม่ได้มั้ง
ก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละ อืม เดี๋ยวย่างรถก็พุ่งหรอก
นี่
โอ้โห
โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ